หนึ่งพรรษา สามเดือนเนี่ยสำหรับผู้เข้าพรรษานี่บ่ว่าพระหรือโยมในเมื่อออกพรรษาเนี่ยให้ประมวลผล ถ้าเป็นนักเรียนก็ทำข้อสอบแล้วก็ วัดผลการสอบญาติธรรมทุกคนเป็นจั่งใดจิตใจเฮาสอบในใจ ก้าวหน้าขึ้นบ่ สว่างไสวขึ้นบ่ในการเข้าวัด ได้หยังจากพระอาจารย์ทั้งสอนโดยตรงทั้งทำให้อยู่ทั้งอยู่ให้เห็น สิ่งที่เฮาปัดกวาดเช็ดนี่มันเข้าไปทางในใจเฮาบ่หรือเฮ็ดในทางกายหน้าที่ซื่อๆใจกับกายมันประสานเป็นหนึ่งบ่น่ะตกผลึกบ่ ตกผลึกในใจบ่ คำว่าตกผลึกก็คือว่าความดีทุกอย่างมันหลอมเป็นหนึ่งหรือยัง หรือยังเลือกดีอยู่นั่นคิดว่าความดีนี่คือเพชรคือพลอยแก้วแหวนเงินทอง ถ้าอยู่รอบตัวเฮาพร้อมจะหยิบฉวยเอาตลอดจำไว้เด้อ ถ้าเฮาเห็นคุณค่าของทรัพย์ภายในที่พระศาสดาสอนบ่ว่าสิเป็น ศรัทธาศีล อายชั่วกลัวบาปหิริโอตตัปปะสุตตะจาคะปัญญาการสดับรับฟังฟังธรรมนี่ล่ะ จาคะคือการสละออกแบบบ่เสียดายให้แบบบ่มีเงื่อนไข ปัญญามันก็คือความสว่าง ถ้าเห็นคุณค่าของทรัพย์ภายในอย่างแจ่มแจ้งคนนั้นสิบ่ขี้ถี่ เป็นหยังมันคือให้ได้ เป็นหยังมันคือไปกินไปทานได้มันคือตั้งโรงทานได้คนมาเอาบักหลายหนึ่ง บ่น้อยเด้โรงทานนี่นะ เพราะว่าเพิ่นเห็น อริยทรัพย์ภายใน เห็นคุณค่าของทรัพย์ภายในอย่างแจ่มแจ้ง นั่นแหละคือลูกของพระศาสดา เอาเปรียบเทียบกับพระอาจารย์แต่ก่อนนี่ขี้ถี่เด้ บ่จักกินบ่จักทานเฮาเป็นแต่น้อยบ้านนอกเนาะคันแม่แบ่งขนมนี่ก็ต้องเอาได้หลายซั่นนะให้มันได้ได้หลาย คิดผิดแฮงคือเฮาบ่ฮู้นั่นนะแม่นบ่ล่ะโดยปกติแม่นบ่ คือองค์ประกอบบ้านเฮาสิสอนกันแนวนั้นเนาะ แต่ซุมื้อนี้ โลกเจริญขึ้นธรรมะเพิ่นแผ่ไพศาลไปฮู้จักกินฮู้จักทาน เอ้าตั้งแต่สังฆทานนี่ก็ขี่รถหาเลาะกินของหวานบ่ได้ประโยชน์หยังบ่คือสิไปไปทานนำเขาได้เยอะนี่เป็นผู้รับทานนะเป็นผู้ไปญาติเขานะแต่กี้แต่ว่าหันบ่ญาติปานนี้หรอกว่า ในใจคิดว่าสิไปเอาไปได้ไปมีไปกินไปบริโภค โอ้แต้มตื่นแฮงพอมาบวชที่จังฮู้ฮู้จักกินฮู้จักทานอาจารย์เกิดปัญญาย้อนมาอ่านคำสอนพุทธเจ้า เห็นคุณค่าของอริยทรัพย์ได้บาดจังฮู้จักกินฮู้จักทาน ทานไปเรื่อยๆบาดนี้ เฮาก็สิบ่ขี้ถี่เฮาก็สิบ่แพง ปลื้มปีติเห็นอานิสงส์ ดีใจก่อนให้ขณะให้ก็ดีใจ ไปอ่านอานิสงส์ของทานติล่ะ ตอนบวชแต่เฮ็ดคักแต่ทานคักคือเฮ็ดกับหลวงปู่พุทธา ทานกับเพิ่นอุปถากเพิ่น อันใดว่าดีมีอานิสงส์หามาทานหลวงปู่เบิด รองเท้าจังซี่ เลี้ยงศาลามีแต่อันดีๆรองเท้าพระเงินส่วนตัวอาจารย์นี่เด้ ปรารถนาเอาโอ้เพิ่นว่าถวายรองเท้ารองรับผู้มีศีลไปไสก็สิสะดวกอยู่ยานพาหนะในการเดินทางทิศทั้งสี่ตกน้ำบ่ไหลตกไฟบ่ไหม้พอเฮารองรับเพิ่น พอเฮ็ดได้ก็เอาเงินส่วนตัวเจ้าของ ไปเบิ่งรองเท้าก็เบิ่งสิ่งดีๆแหน่ แบบถือกับพระนั่นน่ะ อ่า ก็มาเลี้ยงไว้ให้เพิ่น เวลาสิไปงาน เอาคู่นั้นเอาคู่นี้ มีความสุข ก็ปรารถนาเอา ให้ได้สะดวกด้วยยานพาหนะเด้อ ตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ตลอดทุกภพทุกชาติจนฮอดพระนิพพาน ขอให้ข้าพเจ้าสะดวกด้วยยานพาหนะไปไสก็ตาม ในทิศทั้งสี่ ทั้งญาณภายนอก และก็ญาณภายใน คือวิปัสสนาญาณ สติปัญญา ของผู้ข้าของข้าพเจ้านี่ ให้สะดวกให้ปลอดโปร่งโล่ง กำหนดจิตถึงธรรมะข้อใด ก็ให้ได้ฮู้ได้เห็นได้สอดได้แจ้ง อธิษฐานแนวนั้น ก็คือได้ละบาด ไปภาวนา มัน มันโล่งมันโปร่ง นั่งสงบคิดหยังก็สอดก็แจ้ง น้อมมาหาแต่เฮาทั้งหลาย ให้เฮ็ดแนวนั้น กับพ่อกับแม่กับคนรอบข้าง กับครูบาอาจารย์ เฮ็ดเอาเด้อ อานิสงส์เกิดเด้ เมื่อเฮาเฮ็ดทานบ่อยๆ หนุนทานดีแล้วบาดนี้ ศีลสิมาเอง คือเฮาปลูกต้นไม้นี่ งาเข้าเกิด งาที่สองที่สามเกิดขึ้นไปนี่ หมากผลก็ย่อมออกกันนะ อันทานนี่คือเบื้องต้น คือต้นบุญ ทุกคนมีแล้วตอนนี้ มีต้นบุญเป็นทาน พร้อมที่จะออกกิ่งก้านสาขาเป็นศีลเป็นธรรมเป็นวินัย ธรรมะข้อนั้นข้อนี้ก็พร้อมสิออกดอก คือดอกความดีแล้วก็หมากผลเป็นสเต็ปสเต็ปไป ดังนั้นแล้วอยากให้พี่น้องทั้งหลายนี่ เอาต้นทาน ต้นบุญที่มีอยู่ตอนนี้น้อยหลายก็ตาม วิจัยทานของตนเอง หาความปลื้มหาความปีติ